ส่วนลด 30,000 บาทมีไว้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับ
ถ้าเป็น Honda Freed ต้องเป็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ และที่นี่คือ DCAR ครับ
พูดถึงคนอ้วนเนี่ยนะแม่งมีไม่กี่อย่างที่ทำให้อ้วนได้
ครับผม
หลักๆนั่นคือแดกอะสองเสื้อผ้าถ้ามึงรู้สึกว่ามันแน่นเมื่อไหร่มี2อย่างที่มึงทำได้1 ลดความอ้วน
คือ ลดความอ้วน
กับ2ซื้อเสื้อผ้าใหม่กับ2ซื้อเสื้อผ้าใหม่
ซื้อเสื้อผ้าใหม่
คนส่วนใหญ่ทำอะไร
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
กูเป็นหนึ่งในนั้นได้เคยใส่ตั้งแต่ M
ตอนนี้อะพี่
XL XL คราวนี้ไปเอาเสื้อไซส์ L มาใส่มันอยู่อย่างเงี้ย คราวนี้จะใส่เสื้อยืดแบบ DCAR ที่พวกเราใส่กันก็ใส่กันไม่ได้แล้วแต่ละคนก็ใหญ่ขึ้นทุกคนนะแทนที่จะเลือกที่จะออกกำลังกายลดความอ้วน
ใหญ่ขึ้น ลดความอ้วน
พวกเราก็เลยสั่งทำเสื้อใหม่ฮะพวกเราก็เลยสั่งทำเสื้อใหม่ฮะสั่งทำเสื้อใหม่แล้วฮะตอนนี้นะครับเป็นลายใหม่นะฮะลายใหม่ที่พวกเราคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ
สั่งทำ ง่ายกว่า ครับผม ใช่ครับ
ไม่ได้เลียนแบบใครเลย
ใช่
ไม่มี inspiration จากไหนเสื้อผมประมาณนี้ฮะไม่ได้เลียนแบบใครเลย
ไม่มี ไม่เลียนแบบใคร
บ้างก็ไม่เป็นเลียนแบบ Balenciaga
Balenciaga มันขึ้นต้นด้วยตัว B
นู่นนี่ตัวดี
เออนี่ตัว D ไม่ใช่
ไม่เหมือนแน่นอนฮะไม่เหมือนแน่นอนครับก็ใครที่เห็นแล้วอยากได้ก็ทำได้อย่างเดียวฮะ
ไม่เหมือนครับ
ก็ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายครับ
ใช่แต่ถ้าอยากได้มาซื้อรถกับเราเดี๋ยวเราเอาให้
เดี๋ยวเอาให้ครับ
ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าใครที่มีเสื้อของเราก็ถือว่าซื้อรถเราไปเสื้อตัวละ 300,000 400,000 500,000 ก็ว่าไป
ใช่ครับ
ใช่ครับผมสำหรับคันนี้ฮะ
สำหรับคันนี้
นอกจากนี้จะมีของแถมแล้ว
ครับพี่
เราก็มีส่วนลดให้ด้วยทันที
ส่วนลดให้อีก ใช่ครับ
จากราคาปกติอยู่ที่
479,000 บาทครับ
479,000 ณ ปัจจุบันลดเหลือ
449,000 บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ
เต็มดิ
ใช่ครับ
ถูกสุดในตลาดแล้วถูกกว่านี้คือเจ้าของขายเอง
ครับผม
อ่ะก็คุยตรงๆคุยตรงๆเลย
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวจะบอกว่ามันก็มีถูกเขาที่นั่งเขาถูกกว่าที่มี
นี่ครับ
เจ้าของขายเองกับเต็นท์ที่เขาไม่รับประกันพวกมึงเลยอ่ะเจ้าของขายเองจ่ายเงินเสร็จแล้วอ่ะสมมตินะผมซื้อมา 400,000อ่ะต้องการกำไรสัก
ครับผม
40,000 ซื้อ 400,000 จ่ายเงิน 400,000 พี่ประตูพี่พังอ่ะพี่ซ่อมให้ผมหน่อยดิเจ้าของรถตอบว่าอะไร
ซื้อไปแล้วนี่
เอ้าก็ตอนมาดูมันก็อย่างเงี้ยตามสภาพอะครับ
ใช่ครับตามสภาพ
ก็ไปถึงเต็นท์ที่เขาขายถูกๆหน่อยอะโอ้สวัสดีครับพี่รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
จัดได้ครับจัดได้
โอเคเลยเห็นราคาถูกดีพี่ผมเอาคันนี้คันหนึ่งฮะแล้วพี่รับประกันยังไงบ้างครับพี่
อ๋อคันนี้ขายตามสภาพพี่เพราะว่าผมขายราคาถูกแล้วไม่มีรับประกันครับ
อะไรถ้าเครื่องพังอะ
ก็ตามสภาพครับ
เกียร์พัง
ตามสภาพ
โอเคได้ฮะ
พี่รับได้ใช่ไหม
ถ้ารับได้ก็ซื้อ
เออใช่
ต้นทุนมันเท่ากันนี่แหละแต่เขาเอากำไรน้อย
ใช่ ใช่
ใช่ไหมเราไม่ได้แบบว่าเราเอากำไรเยอะนะแต่รถเราเอามาถึงทำอะไรบ้างอย่างแรกพอมาถึงปุ๊บนะดูสีก่อนเลยสีสวยไหมถ้าสีสวยไปต่อถ้าสีไม่สวยเป็นไง
ได้ เก็บครับ
เก็บทั้งคัน
บางคันเก็บทั้งคัน
รู้ไหมว่าเก็บสีทั้งคันเนี่ย 20,000 25,000นะในส่วนต่อมาล้อยางเป็นไงพวกเรา
ของเราล้อใหม่ยางใหม่อยู่แล้วครับ
อันนี้มาดูที่เอาเดี๋ยวก็ไม่เชื่อนี่เอาเนี่ยล้อใหม่ยางใหม่
การันตีคือวิ่งไม่ถึง100 โลแน่นอนแค่ในเต็นท์
ก็ขยับแค่นี้เอาไปถ่ายรูปบ้างอ่ะคันไหนถ่ายยังอยู่ก็เอาไปถ่ายรูปใหม่คันไหนไปแล้วก็จบกันไปก็อยู่ประมาณนี้ถูกไหมฮะในส่วนต่อมาภายในไอ้หนุ่มเนี่ยรถคันนี้เบาะหนังแท้แล้วถ้าเบาะคนขับมันขาดทำไงอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ใช่ครับพี่ ของผมเปลี่ยนให้หมดเลยภายในผมทำการสปาให้ไม่ว่าชิ้นไหนเสียหรือถ้าแบบดูแล้วสภาพมันไม่ได้ผมก็เปลี่ยนให้หมด
ถ้าเป็นเบาะหนังแท้เปลี่ยนภายในทั้งคัน 35,000อันนี้เราคุยตรงๆไอ้หนุ่มแล้วถ้าพี่ซื้อกับเจ้าของโดยตรงอ่ะเบาะขาดน้องรับผิดชอบพี่หน่อยสิ
โอ้โหโคตรแพงพี่ ใช่ใช่ครับ พี่ซื้อเจ้าของโดยตรงก็ขายตามสภาพพี่
ถ้าซื้อรถกับน้องพี่ได้อะไรบ้างเอา
ได้อะไรบ้างคันนี้ผมดูแลให้ใหม่ครับเรื่องสีไม่ต้องเป็นห่วงเก็บเคลียร์ทุกจุดภายในอีกที่มันขาดผมก็เคลียร์ให้หมดล้อใหม่ยางใหม่ครับช่วงล่างผมก็เช็คให้ทุกจุด
อ๋อถ้ามันเสีย
แหลก ลูกหมากผมเช็คให้หมด
โอ้ครบเลย แล้วรับประกันยังไงอ่ะ
การรับประกันของผม
อ๋อ
รับประกัน30วันหรือ1เดือนทุกท่านฟังมันอาจจะน้อยพูดตรงนี้ว่าที่ผมรับประกันน้อยเพราะทุกอย่างรถมันต้องสมบูรณ์ก่อนที่จะส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าครับ
ครับ ว่า ครับ ใช่ ต้องคุยแบบนี้ฮะถ้า30วันมันพังก่อนนะว่าง่ายถ้าเราหลอกขายท่านหรือรถเราไม่ดีอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
มันต้องพังอ่ะ
มันต้องพังแน่
แต่ท่านเลย30วันไปแล้วมันไม่พังอ่ะมันก็สมบูรณ์แล้วไงแต่ถ้าถามว่าลูกค้าอยากให้รับประกันเพิ่มได้ไหม
ๆใช่ครับ ได้ครับ
ปีหนึ่งได้ไหม
ปีหนึ่งได้ครับ
2 ปีได้ไหม
2 ปีได้ครับ
ได้แต่รายละเอียดต้องมาคุยกัน
ใช่ครับพี่
นะครับนี่คือหลักการของการซื้อขายโชว์รูมหรือเต็นท์รถที่มีคุณภาพ
ครับผม
นะครับเราไม่กล้าพูดว่าเราขายถูกหรือเปล่าแต่เรากล้าพูดว่าเรามีคุณภาพจริงๆและเรารับประกันตามที่เราพูดจริงๆนะครับไม่เชื่อท่านก็ไปดูรีวิวในเพจของเราได้
ครับ ใช่ครับ
นะครับซื้อรถกับที่ไหนมันซื้อได้แต่ซื้อกับคนที่มีสปิริตสำคัญ
ใช่ครับพี่
รถปีอะไรฮะ
คันนี้เป็นรถปี 2004 ครับเป็นโฉมสุดท้ายที่นำเข้ามาขายในไทยครับพี่
โดยทั่วๆไป Honda Freed จะนำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ
ครับผม
มันจะจดค่อมปีกันเสมอ รถนำเข้าปี 10.11 ครับ นำเข้า 11.12 ครับ นำเข้า 13.14 ครับ แล้วนำเข้า 14.15 แล้วก็จะมีนำเข้า 14.16 ก็มีเป็นรถค้างสต็อกก็มีเช่นกันนะครับ
ก็มี ใช่ครับ
ถ้าเราพูดว่าปี 2014 เราคุยกันที่วันจดทะเบียนนะครับ
ครับ
คือ 2014 ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นปี
2014
14 กับ 15 จะมีแอร์หลังเสมอซึ่งรถคันนี้ก็มี
ใช่ครับ มีแอร์หลัง ใช่ครับพี่
เขามีแอร์หลังเช่นกันครับเอามาดูตัวนี้เป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ล้อ C28 ครับล้อใหม่ยางใหม่ฮะเอามาดูข้างในก่อนเลยฮะนี่ดูฮะปี
ครับพี่
2014 2015 จะเป็นเบาะหนังแท้ทุกคัน
ใช่ครับ
เว้นแต่ลูกค้าก่อนขายเราเขาเปลี่ยนมาเอง
ใช่ครับพี่
นะครับอ่ะคันนี้เราก็ได้มาแบบนี้ต้องคุยแบบนี้ครับว่ารถคันนี้เฉพาะคันนี้เท่านั้นนะครับที่มีส่วนลด
ครับ
เดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปครับว่าเพราะอะไร
ครับผม
นะครับรถคันนี้ครับเป็นตัว Minor Change แอร์หลังเรียบร้อยครับมีแอร์หลังนี่เบาะหนัง
แท้จากโรงงานครับสีเบจทุกอย่างในรถเคลียร์ให้หมดความสะอาด
ถูกต้อง ถูกต้องฮะ นี่คือข้อดีของรถ Honda Freed ครับคือรถ Honda Freed มันจะเป็น captain seat ทุกเบาะนะครับมันจะสามารถเดินตั้งแต่ตรงเบาะหน้ายันเบาะท้ายเลยฮะใช่ครับเบาะกลางก็เป็น
ครับ เบาะท้ายเลย
captain seat
ใช่ครับ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกันเป็นของเซียนต้าจะเป็นเบาะโซฟายาว
เบาะโซฟายาว
และรถคันนี้เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับการเก็บของท้ายรถก็พับเบาะแขวนขึ้นไปด้านข้างซ้ายขวาพอแขวนเสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถเก็บของได้บ้างก็เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปบ้างก็แบบบ้านกูนั่งกัน4คนก็ถอดเบาะหลังออกใช่ครับก็เป็นไปได้เช่นกันครับรถคันนี้เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับเรารับประกันแน่นอนนะครับในทุกๆเต็นท์มันจะมีรถคันหนึ่งที่เป็นรถประจำเต็นท์นะครับครบรอบ1ปีเขาเรียกว่า
ไม่มีแน่นอนครับ ใช่ครับ ครับพี่ ถอดเบาะออกใช่ครับ แน่นอนครับ ครับผม
Happy Birthday
Happy Birthday
ใช่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรถคันนี้จอดอยู่1ปีรถคันนั้นจะต้องถูกเรียกว่ารถ Happy Birthday
รถ Happy Birthday ครับครับผม
นะครับ ในภาษาเป็นรถก็แซวกันว่าเอ้ยเดือนนี้มีเค้กกี่ก้อนวะ เค้กกินก้อนคือรถมันค้างปีมากี่คัน
ครับผม
นะครับและรถคันนี้ครับอยู่กับเรามาค่อนข้างนานเราก็เองก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทั้งที่รถคันนี้สวยมากเราก็เลยมีความประสงค์ว่าเอ้ยไหนไหนไหนแล้ววะคันอื่นนะ479ทุกคันแล้วเดินมาเนี่ย479ทุกคันนะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ 479ใช่
แต่ถ้าคุณดูจากคลิปนี้ครับแคปหน้าจอไว้รอเลยครับคลิปนี้มีมูลค่า
ใช่
30,000 บาทเพราะสารตั้งต้นของรถนี้ราคา
30,000 บาท 479,000 บาทครับ
ณปัจจุบันลดเหลือ
449,000 บาทเท่านั้น
เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์นะครับโทรหามาร์คฮะ
สวัสดีครับผมมาร์คครับติดต่อมาร์คได้ที่เบอร์ 06 5558 5888 มาร์คยินดีครับบริการครับ
ใช่แล้วนะครับและถ้าใครดูอยู่ใน TikTok ครับมี2ที่ที่เราจะติดต่อกันได้นะครับคือ1ฮะอยู่บนนี้ฮะนี่บนนี้เลยกดเข้ามา2เบอร์นี้ใช่ครับมี1ทรราชรับและอีก1ทรราชก็รับสายเช่นกันครับแต่ถ้าท่านรู้สึกว่ายังไม่อยากคุยอะโทรศัพท์ฉันยังไม่ได้เติมเงินเลยไม่เป็นไรครับเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ทำตามนี้ได้เลยครับ
ครับผม
อยากซื้อขายรถกับเราทำยังไง มาดู วิธีง่ายๆสำหรับติดต่อซื้อขายรถยนต์กับทางเรา เพียงกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา จากนั้นให้กดเปิดด้วยแอปพลิเคชัน Line คุณลูกค้าที่น่ารักก็จะเจอกับ Line Official ของทาง DCAR ต่อมาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วกดเข้าที่แชทคุณลูกค้าก็จะเจอกับหน้าเมนูที่ง่ายต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการกดเพื่อดูสต็อกรถที่มีอยู่ในร้านของเราทั้งหมดตอนนี้แบบเรียลไทม์การกดปุ่มขายแลกเทิร์นเพื่อรับเบอร์ติดต่อของเซลล์โดยตรง การกดปุ่ม All Social เพื่อดูคลิปรีวิวหรือรายละเอียดตัวรถที่หน้าเพจของเรา การกดที่ปุ่ม Location เพื่อรับ Location ของเราบน Google Map สำหรับเดินทางมาหาเรา หรือถ้าคุณลูกค้าไม่อยากกดปุ่มก็สามารถพิมพ์แชทมาหาเราได้โดยตรง เพียงเท่านี้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนก็สามารถติดต่อกับเราได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากคุณลูกค้าที่น่ารักท่านใด ยังไม่ได้แอด Line Official ของทางเรา ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย
ใช่
สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ครับก่อนที่จะเข้ามาดูตัวจริงมาแล้วไม่เสียเวลาแน่นอนวันนี้ขอตัวลาครับฝากไว้ด้วยกับรถคันนี้ไม่ซื้อไม่ว่าขอให้ท่านแวะมาเที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดีหรือถ้าท่านปวดขี้ที่ฉีดตูดเรามีให้ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ